มึงมึนพ่อมึงอะกูไม่มึนไอ้เสกมันยิงไปแล้ว ข่วยแม่งไม่รู้ตัวนะเว้ย ไอเบลได้ไอเบลทำไมจะไม่ได้เบลมันได้
มึงมึนไรตอดน้องชาย
มึงมึนอะไรตอนน้องชายมึงอะมึนอะไรครับพี่ชาย ฮัลโหลเพื่อนเราใครไม่มีรถมึงไม่พูดนะรอบเนี้ย มึงหาเช่าเด้อ
ไม่มีไม่ให้แล้วนะ เออ ก่อนไปตัดโซ่เอ้ย
อ้าวอดีเออ
โดนทอน
ว้าย
อ้าวโดนทอนนะเปล่า แก๊งแตกหรือเปล่าดี
แก๊งแตกหรือเปล่าอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหาพูดหาพูดหาพูดเลย
อุ้ย
เยอะจังวะ
ชื่อว่าสามเคสเมา นำเฉย
ขึ้น
ลื่นมากครับประเทศอันเรียว
เฮ้ย อดีโดนนำสามเคสได้มีเบาคนเดียว
โอ้พี่บ่าวเต็มเลยเฮ้ย
อันเลียวพ่อมึงอะไม่ใช่อีทเลียวเอ้ย
ที่ได้เบาอยู่ตอนนี้
โดนทอน
นำ
ไอ้นี่ครับ
เลยอ่ะ
ไปแล้ว
ให้กูซื้อคันไหนดีวะมีเงินตั้งหลายล้าน มีเงินตั้งหลายล้านอะไรดีวะ
ไอ้เหี้ยไม่คิดว่ามันน่ารักเงี้ย
สกูปี้ดูอยู่ไหมครับ เธอ มีขนมไอติมไหม หิวว่าอยากกินอะไรจ๊อบแจ๊บให้คนดูฟัง เนี่ยเวลาทำอย่างเงี้ยมันเหม็นนะคนดูมันเป็นเพราะอะไรอะตรงเนี้ย เนี่ยดูนะ เหม็นว่ะไอ้เหี้ยมันเหม็นอะไรวะ เธอมันเหม็นอะไรอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงซอกตรงเนี้ยลองดมดิ
เป็นซอกไข่ไงสกปรก
เหม็นซอกไข่ เอาไปเก็บเอาเยียว ผู้หญิงดูอยู่เหรอ เว้ยเอ้ย ผมก็ไม่รู้เนาะ สกปรกนุกดมได้ยังไง โทษครับ เอาไปขายใบเบียร์ให้หนาดีกว่าเนาะ2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ155เซลเซียส แรงปืน32
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปืนมันยิงไม่ได้เหรอวะ ขายไว้เบให้น้ำไหมคนดู หาจีบหญิงไหม แล้วคนไหนคนดูบอกว่าสวยก็บอกผมคนไหนไม่โอเคก็บอก
startown มีเรือนไหมครับ
ไม่มีนะ ไม่มีครับ
เอาเมียดมอีกไอเวน
น้ารับไปเบเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
150,000พอครับ
แบบนะ 1,600
17 เมตรครับกระสุนรับแม็กละ10,000ครับ
เจอแล้ว
ขายไปเบ
13,000ได้ไหมลูกพี่
1,800
13,000 13,000 13,000โพสเลย
ครับ
เฮีย
2,000 นั่นแหละแต่ครับได้เกาะ100 ตัว ว่าไงตอน เห็นไอ้นี่จะเอาอยู่ไม่ใช่เหรอใครจะเอา มีใครจะเอาว่ามันไม่มีใครจะเอาแล้วเนี่ย อาวุธ tier 2หมดแล้วเนี่ย
เมีย
ใครอ่ะ
มันชื่ออะไรไม่รู้แก๊งอะพวกอเล็กพวกอะไรเงี้ยเอาไป105
อเล็ก อาวุธ tier อะไรอ่ะ อาวุธ tier อะไรอาวุธอ่ะ มีตังค์ในบัญชีเท่าไหร่
ไม่จีบไม่จีบไม่จีบผมไม่เอาเขากระล่อนเกินผมไม่ค่อยชอบ
เอาไงอ่ะตอน
เสียงกระล่อนกระล่อนยังไงไม่รู้
ช่วยไหม
ช่วยอย่างละนิดละหน่อยก็ได้ช่วยของแก๊งได้สักครึ่งหนึ่งให้เขาออกเองครึ่งหนึ่งไงครับนะ
มันต้องตีบูนะ
ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรไงอ๋อต้องตีบูเหรอ
พี่รอพี่เบลล่าใช่ไหม
ใช่
อย่างไรก็ต้องให้เขาอย่างเอา
หนักไหมถ้าตีบู
ไม่นอนละ
เอาดี
ลองไหมล่ะผมช่วยได้2-3 เมตรอะน้าจะเก็บไว้ไหมหรือไม่เอา
ยัง
โอเคโอเคเอาของทำอย่างอื่นก่อนก็ได้
มีเหล็กไหม
มีพี่พวกเองไม่หายหรอกแค่นั้นแหละแต่ถ้าพี่หายไป
เขาโง่อยู่พี่น่าปากหลามน่าจะเล่นไหวอยู่หรอกมั้ง
เอ้ยแรงไปน้อง
ตอนมีเหล็กว่าตอน
โง่จริงนะพี่
ได้งานร้านผมเห็นนะดังจัด
มีอยู่ 8,000 แต่ว่าผมต้องเก็บไว้ตีบวกกันนะบวก4อ่ะมันใช้ทีละ200เลยนะ
รู้ว่าเราจะตีตอนนี้เหรอ
มันก็ไม่ใช่ตอนนี้หรอกเอาไปก่อนไหมล่ะ5,000
ข้างบนตรงที่ตีเลยตรงที่ตีเลย
แต่ก่อนมันต้องใช้ตอนนี้เฮ้ย
เอา
เราให้มาเยอะแล้วนะ
ไม่เข้าใจแต่ว่าผมก็ยังมีส่วนตัวบ้างไง
ตาช่วงนี้ดูอ้วนขึ้นนะ
อันนี้เอาคืน
ตอนตีครับ
โอเคปะ
เด็กมาหาครับ
เด็กไหนแป๊บนึงผมคุยธุระอยู่ อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวผมเอาคืนให้อันเนี้ย เอาผมยืม
อะไรวะ
เพราะว่าผมต้องใช้
หนูเปลี่ยนไมค์ก่อน
กูขี้ข้านกิฟอีกโอ้
เลข1339
ข่วยเฮีย
5,000นะ
ได้ ต้องมานั่งกิฟเสียเวลาอีก
ไปบอมเบย์ไหม เสียครับเสีย
ทำไมมันไม่มีใครช่วยหนูเลยเหรอวะ
ระเบิดอ่ะ กิจกรรมครับ
มันต้องช่วยกันเว้ยมันคนเดียวไม่ไหวหรอก
หนีระเบิดนะครับสนุกอยู่นะ
จริง เลขอะไรนะ
1339
ขี้ข้านกิฟไอ้
มีไก่ทอง มีอเล็กมีโจเซฟมี
กูให้เยอะไปโคตรเยอะเลยนะเว้ย
3 คนที่เป็นอาวุธ
เงินที่กูให้ยืมรอบนู้นกูยังไม่ได้คืนเลย
ฮัลโหลได้ยินไหมพี่
แต่คนน่ะคนมันขอเข้าใจเว้ยคนมันขอก็ขอตลอด มันก็ช่วยออกกันเบิ้งคนละแบบ1,000 2,000นะครับมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ครบแล้วเว้ยนี่เราเล่นเราแบบไม่ช่วยเลยคนละ500 800อย่างเงี้ยมันแป๊บเดียวก็ครบแล้ว จริงๆ กูต้องมายืนคีบอีกนะเสียเวลา
เสียบบเว้ย
เฮ้เพื่อน
ใช่ต้องมี
ว่าไงพวก
กันเบิ้งอะไรครับ ผมว่านะให้เพื่อนมาช่วยยืนตีไหม น้องๆอ่ะ
ได้ให้มันพักกันก่อนก็ได้มันยังมันเหล็กมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น20,000มันตีได้คืนเดียวอ่ะ
ฮัลโหลครับนะให้ผมช่วยไหม
ใครปะเนี่ย
เจ็บครับ
คิดถึงตอนเล่น Free Fire ว่าตะเมื่อไหร่จะกลับไปเล่น
ไม่เล่นแล้วครับเขาไม่ได้จ้าง
ไม่มีอะไรทำไอ้เจ็บ
ใช่ครับนะ
อาวุธมึงเทียอะไร
อาวุธผม
ว่าไงจ๊ะ
ปากครับ
ทำอะไรตามออกมา
โอ้เจอแก๊ง
จะไปพักแล้ว
ปากกับพอ
โอเคเพื่อน
มึงไปทำอาวุธก่อนไหม
ครับขายเหรียญแพทครับ
เจ็บ
ครับ ครับ
เขาเห็นมึงโง่มีแต่คนจะหาสาวมาป้อนย่าให้มึงเต็มเลยว่ะ
เอาโง่อะไรโง่อะไรครับป้อนย่าพ่อมึงอ่ะ
รู้ละเอาใครมา
กูจะสรุปจะให้กูเปลี่ยนหน้า31เมตรให้เปลี่ยนบวก1ไม่ให้เปลี่ยนบวก2
มาเลยเบลเด้
กระโปรงอันนี้เหรอ กระโปรงอันนี้อยู่ท้ายสุดเลย
ขาดเท่าไหร่นะ
นี่ครับครับนะ
ไม่ได้นับเลยว่ะ
ครับนะ
กระเป๋า
ทำอะไรไหม
อยู่ช่วงท้ายๆ
กำลังจะตีบัตรประกันใบที่3นะ
อ่ะตีไปก่อนนะตีให้เสร็จ
เสื้อ
โอเค
ครบแล้วครับ
อยู่ช่วงแรกๆอ่ะที่
5,000
5,000ครบ ชัวร์ไปเลย
ชัวร์ก็ผมมีอยู่ 8,000 ผมมีอยู่ 8,000
นะมีปูนสัก10 เม็ดไหมนะ
อันนี้เหลืออยู่ 3,800
พี่กิน มีปูนสัก10 เม็ดไหมพี่อย่าซื้อต่อ
ปูนเหรอ
ใช่ใช่
ลาเต้มึงไปหาปูนไปดิ
นะครับ
ไปหาเนี่ยถามคนในแก๊งอ่ะไม่มีก็ไปหารับซื้อมา
มีใครขายปูนไหม
พี่สองครับเสร็จแล้วครับ
ไปไหน
ขายปูนครับแต่ว่า rate 4,000นะ
ไปคุยกับพ่อมึงอะ rate 4,000อีดอก
ขายปูน rate 4,000ค่ะมี100 ลูก
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเรื่องของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.